เป็นเรื่องปกติ ปกติปกติอ่ะโยม พนมมือขึ้นตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนัตโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ตั้งมั่นอยู่ในศีลของเราแล้วแล้วก็อานิสงส์มัน
ยะทิทังจัตตาริปุริส
ไม่หนีไปไหน บางคนว่าไม่หายไม่หายมันไม่หนีศีลไม่ได้อยู่ในศีล
ยุคานิอัตถปุริสปุคลา
หายก็ไม่หาย
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติมัง
อรหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
พุทโธ
วิชา
วิชา
จารณสัมปันโน
จารณสัมปันโน
สุคโตโลกวิทู
สุขโตโลกวิทู
อนุตตโร
อนุตตโร
ปุริสา
ปุริสา
ธัมมะ
สัทธมะ
สาธิ
สาธิ
สัทธา
สัทธา
เทวมนุสสานัง
เทวมนุสสานัง
พุทโธภควาติ
พุทโธภควาติ
โยมหลับตาน้อมนึก ถวายวันทาพระศาสดาถึงที่ทำความดีถึงถิ่นให้ได้ยินถึงองค์เทพบัดนี้เรามาถึงแล้วหลวงพ่อองค์ดำหรือหลวงพ่อเตลิยบาบา ที่บรรดาชาวมุสลิมนั้นใช้เวลาโจมตีตั้งหกเดือนทุกอย่างพังพินาศยกเว้นหลวงยอมรับกลับให้เป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวฮินดูก็มาบูชาจะได้ผลสำฤทธิ์ได้ดังประสงค์ และในที่สุดก็มีผลสำฤทธิ์จริงๆแต่ว ว่าที่ชาวไทยรู้จักที่สุดก็คือหลวงพ่อหมอ เพราะว่าใครรู้สึกไม่สบาย รู้สึกไม่สบายเจ็บหัวไหล่ไส้ต้นคองอกระดูกลุกไม่ขึ้นมืดหน้าอาเจียนวิงเวียนศีรษะจะต้องกราบหลวงพ่อองค์ดำด้วยกันเอาน้ำมันไปทาณรูปกายของพระองค์ณทุกส่วนก็ได้ ใครมีธุรกิจการงานเกี่ยวกับการพูดเอามาทาปากใครรู้สึกไม่สบายด้านความคิดก็มาทาตรงขมับใครรู้สึกว่ากระดูกไม่ดีก็ทาตรงไปด้วยกำหนดจิตขอทุกคนน้อมถวายกายถวายจิตคิดให้เป็นกุศลน้อมตนบูชาพระศาสดาถึงที่ณบัดนี้ ต่อแต่นี้ไปขอให้ทุกคนน้อมใจไปข้างในพระคุณเจ้าก่อน ทาลงไปแล้วก็ถ่ายรูปพร้อมๆกันพี่น้องร่วมบุญจะกำลังมาแล้วเราก็รีบนิดนึงหนึ่งทาลงไปถ่ายรูปเข้าไปและอธิษฐานเอาเองข้างในถึงที่เลย นะว่าบัดนี้เราชาวไทยน้อมใจมาถึงที่ทำความดีถึงถิ่น ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้ยินได้เข้าใจได้กระทำลงไปน้อมคารวะบูชา นะ และต่อถ้าโยมทำธุรกิจกับด้านการพูดก็ทาตรงปาก ถ้าความทุกข์ยากลำบากเรื่องธุรกิจการงานใดก็ว่ากันไป ไม่สบายร่างกายกระดูกกระเดี่ยวไม่ดีเจ็บหัวไหล่ไส้ต้นคองอกระดูกลุกไม่ขึ้นยืนไม่ค่อยตรง และกระมงก็ทาลงไปในขมับความคิดความจำไม่ดีก็ทาลงไปในความคิด
พวงมาลัยบูชาหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์
ก็ถ่ายรูปไปเลย